สองลูกครับ
ไม่ใช่ไปบอมนะ
ครับคืออันนี้ศัพท์ทางทาง ทาง
ทางนี้ อี โอ ดี
อี โอ ดี เขาพูดครับ
อ่า
ครับ
ก็คือไปบอม
ก็คือไปบอมใช่ไหม
ครับไปบอม
เหมือนกับที่ราชประสงค์ใช่ไหม ไปบอมต่อสายเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับแล้วก็จุดครับ
เออปกติราชประสงค์ใช้จุดแล้วใช้จุดใช่ไหมราชประสงค์เนี่ย
ครับ
อืม
ตัวนี้จุดแล้วก็
อ่า นี่คือไปบอมที่เป็นสายชนวนนี่
นะครับเดินหน้านะครับ
เหมือนกับที่ราชประสงค์อ่ะโอเค
แล้วก็มีดโกนหนวดครับจำนวนสามด้าม ครับแล้วก็ได้ทำการ เก็บ ดี เอ็น เอ กับพุ้งแก้มของนายกฤษดาครับผู้เช่าห้องครับแล้วก็สิบสามก็คือ ได้ทำการเก็บ ดี เอ็น เอ ที่ระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก
โอเค เอาตัวอยู่ไหนอ่ะ
ตัวมาดิ
ทางนี้เขาก็ยืนยันว่าเป็นลูกระเบิด
ลูกลูกระเบิดนี่ของใคร ของใคร
ของผมเก็บมาจากที่เวที เวที อนุสรณ์สถาน
ของใคร
ของโกสี
เราเป็นลูกน้องใคร
ธีรชัย
เป็นลูกน้องใครเราเป็นลูกน้องใคร แล้วพินแล้วพินอยู่กับใครอ่ะ
พินอยู่กับโกตี
ก็คือเราเป็นสายโกตี แค่นี้เอาไป